อันนี้ไม่
อ่ะพี่ถอยหลังไปหน่อย ข้างในเลยพี่ข้างในข้างในเอาถ่ายรูปไปโน่นโน่นเลย
นู่นเลยสุดนู่น
นี่ก็คือ EMT นะ ICS ตัวประกอบอ๋อลองพี่แหม่มนับได้กี่ตัว แถวละกี่ตัว
แปด
กี่ตัว
แปดตัว
แปดตัว
8 ตัว แล้ว 8 ตัวมีกี่ตู้
สี่ตัวมีสี่ตู้
สี่ตู้เนาะไอตัวนี้ก็เป็นไอ้นั่นอีกตัวนึงอ่ะสี่ตัวเนาะ
32
เออ เนี่ย คือของเรา จัด เดินสายสวัสดีครับแม่ เราเดินสายแบบเรียบร้อย
ครับ
ไม่มีความเสี่ยงนะฮะไม่มีความเสี่ยง พี่จำนงยินดีด้วยนะ
คือ ว่าถ้า
ขอบคุณค่ะ
อัตราการใช้ไฟในตัวนี้ก็ไอ้ตู้หนึ่งมันชุบไฟได้ตามจำนวนนี้ใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่
ไฟมันจะผลิตไฟขึ้นมา โดยอัตโนมัติของมันเอง
ช่องละ5 กิโลวัตต์เหรอโค้ช นั่นน่ะ
นี่ 15
อันนั้นแบบ
ไอ้ตัวนี้คือตัววัด ตัววัดว่า 15 กิโลวัตต์
ตู้หนึ่งเนี่ย5 กิโลวัตต์ใช่ไหมตัววัดอ่ะใช่ไหมแล้วอันนั้น
มันไม่ใหญ่เท่านี้นะ
เหมือนกันไอ้ตัว ICS ไง
อ๋อ มัน15ไง ถ้า5มันก็จะเล็กกว่านี้15สามเท่าถ้าบ้านเราแค่5ก็พออย่างเงี้ย
โอเค
ค่าไฟ5พอ
อ่ะร้อนก็ออกมา